นี่คือถังฉี่ฉี่ฉี่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ ตีสี่ ตื่นมาหุงข้าวเตรียมห่อข้าว ก่อนอื่นก็ต้องได้กาแฟแก้ง่วงหนึ่งแก้วก่อนค่ะ วิจะเอาข้าวสารไปด้วย เอาหม้อหุงข้าวไปด้วย ก็จะเอาใส่ไป ถุงละ สองแก้วครึ่ง ประมาณนี้ เพื่อหุงทีนึงก็กินได้สองคน พ่อบ้านก็เตรียมทำอะไรอยู่ข้างๆ เช้าเช้าวิก็จะงอแงนิดหน่อย วิก็จะใช้ยางรัดไว้ กลัวเขาหก นี่ก็มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็เป็นหมูทอดที่วิทอดไปเมื่อวานตอนเย็น ก็อุ่นไมโครเวฟ โอ้ยหก กระป๋องไอศครีม กินแล้ววิก็เอากล่องเขาทิ้งเลยไม่ต้องเก็บกลับบ้าน ข้าวก็หุงสุกเรียบร้อย ก็จะมาตักใส่กล่อง นี่ของพ่อบ้าน พ่อบ้านไม่กินเยอะเราเอาแค่นี้พอ นี่วิก็จะตักใส่กล่องมาให้ลูกชาย อันนี้ก็คือผัดหน่อไม้ดองใส่ หมูแล้วก็ใบกะเพราพริกหยวก นี่ก็จะมัดไว้ ถ้าถุงใหญ่ไปยาวไปก็ตัดออก เราจะไม่ได้เกะกะ วิก็จะเอาไว้ตรงนี้ ข้างกล่องข้าว ก็เอาช้อนไปด้วย ช้อนไทยนี่ใช้ดี กล่องข้าววิก็เสร็จเรียบร้อย ปิดเลย นี่เป็นผัดกะเพราของพ่อบ้าน ไม่เผ็ด เยอะเหมือนกัน นี่พี่ก็จะไม่เอาลมใส่นะมัด ก็ยังมีลมอยู่นิดนึง แต่ไม่เป็นไร เอาข้าวเติมไปนิดนึง ห่อข้าวอ่ะ ลืมช้อนให้พ่อบ้าน นี่ก็ช้อน ก็เป็นถุงที่เอาไปไว้ใส่ขยะ เอาไว้ใส่เศษอาหาร ในรถ กับข้าววิก็เตรียมเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยววิอาบน้ำแต่งตัวก่อนค่ะ
สวัสดีก่อนเช้า
ตอนนี้ก็เตรียมตัวเสร็จแล้วกำลังจะออกเดินทาง โอเค ขึ้นรถกันเลยค่ะ ออกเดินทางมาแล้วค่ะ ว่าจะออกกันแต่ตีสี่ ตกลงได้ออกกันหกโมงเช้า เพราะทำนู้นทำนี้ห่อข้าว เก็บครัว เก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย เช้าเช้าก็จะมีหมอกนิดนึง หมอกหนาๆนี้วิคิดว่ามีน้ำแน่เลย ข้างนอกถนนก็จะโล่งนิดนึง ขับรถออกมาได้หนึ่งชั่วโมงวีก็หิวข้าว เอาข้าวมากินกับหมูทอด เพราะเมื่อเช้าวิกินแค่กาแฟแก้วเดียวแล้วไม่ได้กินขนมปังไม่ได้กินอะไรพ่อบ้านเขากินขนมปังก่อนพอวิทำกับข้าวห่ออยู่ พอวิเปิดกล่องกับข้าวออกมา กินผัดหน่อไม้ดองฟุ้งไปทั่วรถเลย <laughs> เดี๋ยววิกินข้าวก่อน สะดวกสบาย เรามารถเราเองแล้วเราหิวเราก็เอามากิน แฟนบอกว่าสี่ชั่วโมงเขาถึงจะพาพัก วิก็แกะผัดหน่อไม้ดองออกมา เพราะว่าหมูทอดแห้งมาก
Zum Parken.
ไอ้นี้เราก็มาถึงปั๊ม น้ำมันหาที่พักย่าจะหาห้องน้ำกัน
Wollen wir hier Pipi machen?
ก็หยอดตรงนี้นะสิบสี่เซนสัตว์ Gib mir noch zwanzigสิบสี่
Ich hab nee, kann ich nicht mal rein.
Ich hab noch, ich geb dir gleich. เจ็ดสิบ แล้วเขาก็จะออกมาแบบนี้ <laughs> ประตูถึงจะเปิด วิดื่มอันนี้กาแฟนม ถ้าเราอ่านไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เขามีรูปบอกเราทุกอย่าง กาแฟสองแก้วนี้หกยูโรนะ แต่เรามีแก๊สกับน้ำมาด้วย เดี๋ยวคราวหน้าเราต้มกันเอง ออกเดินทางมากันได้ก็สี่ชั่วโมงครึ่งละ พ่อบ้านเขาก็จะพักดื่มกาแฟ ยืดแข้งยืดขา พ่อบ้านก็จะกินข้าว อันนี้เขาจะต้มกาแฟ แต่วิจะอยู่ไกลๆเพราะวิกลัว <laughs> วิลืมเอาหมวกมา แล้วก็ลืมเอากระปุกใส่น้ำร้อนมา ถ้าเราต้มน้ำเสร็จแล้วเราเอาใส่กระปุกเก็บความร้อน เขาจะอยู่ได้นาน อันนี้เราต้องต้มทุกครั้ง เดี๋ยวถ้าเห็นวิจะแวะซื้อ แต่วันนี้เป็นวันเสาร์ พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ วิหาข้าวให้พ่อบ้านกินก่อน อันนี้ผัดกะเพราพ่อบ้าน หมูแข็งมาก พ่อบ้านบอก <laughs> เหมือน เหมือนไม้ไผ่ทอด อันนี้เป็นผัดกะเพรา ก็จะเอามาตั้งตรงนี้ นี่ก็จะร้อนมากเลย พ่อบ้านเขาก็พามาหยุดตรงที่ไม่มีต้นไม้ คนที่เขาขับรถสิบล้อเขาก็จะพักกันแต่วิก็เสียงดังนิดนึง อันนี้กะเพราหมู กะเพราหมู อันนี้ผัดหน่อไม้ของวิ โอเค วิกินมาจากในรถวิหิว รอพ่อบ้านไม่ไหว ดีนะวิทาครีมกันแดดมา แฟเติมกาแฟไปให้อีกนิดนึง แล้วก็เติม Coffee Mate แล้วก็คน แล้วก็เติมน้ำตาล ผสมชงไว้ โอ้ยวิร้อน แล้ววิก็จะแสบหน้า โอเค เดี๋ยวนั่งก่อน ไฟจะไหม้ โอ้กระดานร้อน <laughs> ภาษี อันนี้กาแฟที่เราต้มเอง อร่อยกว่าที่แวะซื้ออยู่ปั๊มน้ำมันหกยูโรเมื่อกี้ อร่อยไหม ผัดกะเพรา
อร่อยมากๆเอ่มผัดกะเพราอร่อยมากๆอืม
Gut Wasser นะ
Wunderbar.
นี่ก็เป็น คลองน้ำอยู่ข้างล่าง รถเขาลากจักรยานมา เขาก็เอาไว้ข้างหลังแบบนี้ รถติดนิดนึงเมื่อกี้ผ่านมาละ เพราะเขาทำถนน อากาศกำลังดีไม่ร้อนมากไม่เย็นมาก ตอนนี้ฝนตกลงมาอย่างแรงเลย ต้องขับรถเบาๆ มองไม่เห็นทางเลย เขาหลบเข้าด้านขวามือที่เลนขับช้าที่สุด แล้วมอเตอร์ไซค์เขาก็จอดกันใต้สะพาน น้ำนองอยู่บนถนนเยอะเลย เหมือนเขาระบายไม่ทัน แล้วล้อรถก็จะเหมือนลอยอยู่บนน้ำ เราก็จะค่อยๆขับ ช้าๆ มองไม่เห็นรถคันหน้าเลย หลังจากฝนตกแล้วก็มีแดดออกมา ที่เยอรมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ มีหลายฤดูในหนึ่งวัน อันนี้เป็นถังเปล่าวิเอามาด้วย เพื่อรถติดหรือว่ารถไม่ขยับเลย ฉุกเฉินหาห้องน้ำไม่เจอ เราก็ใช้ถังนี้ฉี่ไปก่อน เพราะว่าวิเคยไปไหนกับแฟนไม่รู้แล้วคราวนี้ รถติดประมาณสี่ชั่วโมงลงจากรถไม่ได้ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยคิดออกว่าเราเอาถังไปด้วยเวลาเราเดินทาง เพื่อฉุกเฉินขึ้นมาอย่างเงี้ย ถังช่วยเราได้ดี แต่ยังไม่เคยฉี่ใส่ถังนะ เพราะว่าตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้นก็เตรียมไปทุกครั้งเวลาออกเดินทางไกลๆ ตอนนี้เราก็เข้าเมือง Freiburg เล็กนี่
Mhm.
แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปที่โรงแรม เขาบอกว่า สิบสามนาฬิกาสามสิบห้า แต่ตอนนี้เราถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีแล้วอีกนิดนึงถึง โรงแรมที่วิจองไว้
Let's see.
We can park over and park.
Oh, okay.
When we check in we give it a room.
Mhm.
อันนี้ก็เป็นที่เราเอาเป็นแฟ้มมาที่เราจะไปเที่ยว อันนี้เป็นคืนแรกที่เราจะมาเช็ค เขาไม่มีคนเฝ้านะ นี่เขาก็ให้เราเช็คอินเอง แต่ว่าเขาเขียนไว้ว่า สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เราสามารถเช็คอินได้ อันนี้ก็จะมีรหัสอยู่ในนี้ โอเค อีกครึ่งชั่วโมงเราค่อยมาเช็คกัน เปิดให้เรา
D D
เช็คอินได้ แฟนก็กำลังจะเช็คอิน
J.
ก็เช็คอินเข้าห้องมาเสร็จเรียบร้อย ก็เป็นห้องเล็กสมราคาที่เราจ่าย มีทีวีแล้วก็มีหน้าต่างเปิดได้ อยู่ใกล้ถนน ถ้าครอบครัวไหนมีลูกก็สามารถเอาลูกมาด้วยได้ พ่อกับแม่ก็นอนข้างล่าง เด็กก็สามารถขึ้นไปนอนข้างบน หรือก็ให้แม่นอนข้างบน พ่อกับลูกนอนข้างล่าง เอาที่สบายใจ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ อยู่ข้างห้องนอน เพราะเราไม่ได้เน้นความใหญ่ เราเอาที่ว่านอนคืนเดียวแล้วเราก็จะย้ายอีกพรุ่งนี้ ห้าคืนก็ห้าโรงแรม อันนี้ก็ล้างหน้าแปรงฟันตรงนี้ ก็จะมีปลั๊ก มีไฟ อันนี้เป็นห้องน้ำเล็กมากแต่ก็สะอาด โอเค
Fertig?
นี่ก็ประตู โดยรวมแล้ววิคิดว่าราคานี้ถือว่าโอเคมาก นะชัดสิ ถึงห้องแล้ววิก็เช็คอินอาบน้ำเสร็จ แล้วก็ออกมาข้างนอกกัน นี้เวลาสิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้า แดดยังเยอะอยู่เลย ร้อน จะมาเดินชมในเมือง ก็จะแตกต่างจาก หมู่บ้านวิไปแบบหนึ่ง
Jetzt links abbiegen und danach wieder links abbiegen.
Zu spät.
ก็จะมีร้านไอศครีมร้านนั่งดื่มเบียร์ พ่อบ้านก็ร้อน นี่ก็จะขับผ่านเมือง ก็มีร้านค้าเหมือนบ้าน เรา
Kann ich hier fahren?
ย่าเดี๋ยวเอารถเข้ามาจอดข้างใน
Was?
มีหลายทางมาก
Hier muss man in den Keller? Was ist denn das?
อีกไว้เอสนิกชัดเขาบอกว่าลงไปข้างล่าง
Das war...
อืมไปข้างในนี้ร้อนมากเลย กันว่ามไง
Schnell Fenster zu.
อือฮึ
Parkdeck zwei haben wir sechs Parkdecks.
อ่ะ
Wir nehmen einfach das Parkdeck drei.
อืมมีหกชั้น
Da haben wir noch viele Parkplätze.
แล้วก็มาจอดชั้นสาม เดี๋ยวหาว่าตรงไหนว่าง นี่วิก็เดินเข้ามาในเมือง Freiburg แล้วนะ ก็จะมีประมาณ เขาคงจะมีงานตอนเย็น แต่ร้อนมาก เขากำลังตั้งร้านเบียร์กันเลย อันนั้นเป็นโบสถ์ที่เขาซ่อมแซมอยู่ เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มาก นี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก เขาบอกให้อัพสแตนบางคนเขาก็อยู่ใกล้กัน ถ่ายรูปไม่ค่อยเห็น คนเยอะมาก ข้างล่าง ข้างล่างถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวเห็นผู้คน ต้องถ่ายเอาแต่ยอด <laughs> ตึก มีคนชำเลืองตาดูเราด้วยว่าเราสวย นี่เป็นรถราง เดินกันเหนื่อยแล้วเราก็มาพักกินไอศครีมตอนนี้ก็เวลาประมาณ โอ้จะห้าโมง จะห้าโมงเย็นแล้ว อันนี้เป็นไอศครีมของแฟน สปาเกตตี้ ข้างใน อู้ ตัวอันนี้มาผึ้งผึ้งเนี่ยถ้าเขาต่อยนะมันเจ็บมาก ต้องไปโรงพยาบาลหายใจไม่ออกเลยนะ เวลาเรากิน เราต้องระวัง ห้ามกินเขาเขาจะพ่นพิษแล้วคอจะใหญ่ ไอ้นี้ก็เป็นน้ำส้มกับไอศครีม แล้วก็มีผลไม้ตกแต่งตัวอันเนี้ยอันตรายมากเวสเปอร์นะวิไฮแฟนบอกว่าวันนี้อากาศดี เรามาเที่ยวเราก็จะดื่มกันคนละแก้ว ตาซีโพส ลึกมากโพส Wie heißt das Bier? Für dich, dein Bier?
Ein Radler.
Waller.
Ein Radler.
Ein Radler.
Bei uns heißt das Alster.
Eise. <laughs> อันไหมเอาเบียร์ใกล้อันได้เนอะโอดวัด
Nee, ich habe äh, halb Sprite.
อ๋ออันนี้เบียร์ผสมสไปร์บ้านวิเขาเรียกว่าไอสเตอร์ อันนี้นัวเบียร์ อุ่น อุ่น อร่อย ตอนนี้ก็เข้ามาในห้องอาบน้ำเต็มตัวจะนอนแล้ว ที่จอดรถข้างล่างเต็มเลย คิดว่าไม่มีคน โรงแรมก็เต็ม นอนหลับฝันดีค่ะเพื่อนๆทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า